I lost, yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ โอ้ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> หาวเลยนะครับ ผมบอกไว้เลยนะว่าตอนนี้คือเวลา ตีสองได้นะ แบบว่า <laughs> มีน้องคนนึงนะทักไลน์ส่วนตัวมารัวๆเลย บอกว่า เล่นเกมนี้ให้หน่อยเฮียผมเพิ่งแตกมาตอนนี้แหละแปะแจกแน่นอนอย่างเงี้ย เล่นตามสูตรผมได้เลยนะ โอ้ผมก็กำลังดูซีรีส์เกาหลีอยู่เลยนะครับอ่ะสำหรับใครนะที่มีซีรีส์ดีๆก็เข้ามาแนะนำผมได้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าจะจัดให้สักหน่อยนะกับแปะนะครับอ่าแปะนี้ตอนตีสองนะ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับสูตรที่น้องให้ไว้ คือ น้องแตก bet เท่าไหร่ bet สี่บาทมั้งนะ bet สี่บาท ผมจะจัดไปสามเปิดแล้วกันนะครับ
Okay.
อ่าให้ปั่นทีแรกนะแล้วก็ซื้อโดยไม่ต้องปั่นเลยนะครับนะ มาดูกันมันจะเป็นยังไงสูตรนี้ สูตรลับเฉพาะคนรู้ใจหรือเปล่าครับกับทุนหกร้อย
Wow.
อ่าสี่ bet สี่ซื้อสองร้อยโอเคสามเปิดพอดี
Okay.
มาครับผม อันนี้คือแบบเติมเยอะเข้ามาเลยนะ <laughs> สำหรับผมเนี่ย มามาดูกับอีแปดสูตรนี้กัน อ่าอะไรนะ bet ใช่ไหม bet bet ก่อนหนึ่งครั้ง อืม ยังไงเพื่อน <laughs> ไม่จ่ายแล้วก็ซื้ออ่ะซื้อ ยังไงเพื่อน อ่า ให้หมุนข้างล่างไปเลยนะครับอ่า หมุนล่างอย่างเดียวนะ
Okay.
เขาบอกมายังไงเพื่อน อุ้ยสวยครับมา ทรงดีมีอนาคตยังไงเพื่อน หมุนล่างอย่างเดียวหมุนล่างอย่างเดียว มาครับสวย สวยไหมเพื่อนสวยครับอืมนี่ อุ้ยลุ้นเฮ้ยดูดีว่ายังไงอุ้ยได้อยู่ครับเอาว่าเอาว่าเอาเรื่องว่ายังไงเพื่อนมา ยี่สิบยี่สิบ <laughs> เฮ้ย คือ ไม่หมุนตามสูตรได้ไหมอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ได้ต้องต้องซื้อเลยนะ ถ้าไม่หมุนตามแนวได้ไหมอ่ะหมุนตามใจเราได้ปะ เนาะเนาะเดี๋ยวลองดู <laughs> ยังไงเพื่อนโอ้เสียดายอ่ะ มาครับสวย ยังไง เออมา มาจัดข้างบนมาครับ แปดตอนตีสองไม่ <laughs> อย่างเชี่ย เหลือสองร้อยนะครับ กดไม่ได้อีกอ่ะซื้อซื้ออ่ะซื้อซะ ซื้อให้มันหนำใจซะ โอ้ยังยังยังทักมา เออ เรียบร้อยไง โอ้แจก เหลืออยู่ห้าสิบแปดบาท เล่นแปะไม่คุ้มแน่เลย ห้าสิบแปดไปปั้นอะไรดีอ่ะทุกคน แปะไม่รัก ปั่นลูกรักแล้วกันเนาะดีไหม ไปเดี๋ยวไปไป ไปจัดพูดจิ๋วกันดีกว่าครับไม่ไหวนะแปะทำพิษนะ เอ่อ มา อ่าพูดจิ๋วข้างบนข้างบนข้างบนมาเห็นละเขียวๆ อ่ะนะครับผม ไป <laughs> สามเปิดไม่ได้อะไรเลย โอ้ มาลูก มาช่วยพ่อหน่อยนะ <laughs> เอ่อเบ็ดต่ำศูนย์นี่แหละครับนะมาปั่นมีห้าสิบแปดบาทเองไปครับ อุ้ยสะดุดด้วยนะ ยังไงเพื่อน เอลงไหมอุ้ยได้ขนมปัง เอลงมาสวยครับขอเอได้เอยังไงเพื่อน สวยครับอุ้ยมีวาย ขนมปังสวยครับยังได้อยู่อุ้ย scatter สามตัว ยังไง ยังไงเพื่อน แม่งหลอกดาวมันไม่มาหรอกเกือกมาอุ้ยอุ้ย เข้าเฉย เอาว่า ทุนห้าสิบแปดนะกับไอ้ผู้จิ๋วนะครับ หกร้อยไม่ได้ห้าสิบแปดจะยังไง ขออย่างน้อยขอทุนคืนนะขอขอ ขอหกร้อยมันจะมากไปปะวะเบ็ดสี่บาท เออสวยครับเอาแล้ว สิบลงมาเพื่อน สิบลงมา ยังไงดีสวยครับโอ้ยมีวายไม่ได้กินโอ้โห พี่ตาฝาด โอ้ นะคือ โอ้โห ยังไงเพื่อน มาเพื่อน ยังไง สวยครับมาเค ถึงร้อยไหม คือถ้าไม่ได้ทุนแล้ว มันเนี่ยถึงร้อยถ้าไม่ได้นะผมก็จะไปปั่นอีแปดต่อนะครับ มาดูนะว่ามันจะยังไงนะ สวยครับเอาแล้วเอาแล้วยังไงเพื่อน วาย คิว ได้แน่นอน คิว แก้วเบียร์ยังไงเพื่อนสวยครับเจ็ดสิบอุ้ยห้าร้อยหกสิบสามเฮ้ยเอาดิ อุ้ยตอนนี้ได้ทุนคืนมาแล้วนะครับทุกคน โอ้ย เฮ้ยพูดจิ๋วเอาเรื่องว่ะ โอ้ โหนึกว่าจะแป้วแล้วนะคือตีสองมันก็เริ่มวันใหม่แล้วนะ <laughs> เปิดหัวมาเสียแปดนี่ ไม่ ยังไงเพื่อนสวยครับ เอาแล้วแปดสิบแปดอุ้ยขึ้นแปดร้อยละยังไงสวยครับเอาดิโอ้ยดอกไม้ร้อยสี่สิบสี่ พี่อันนี้จัดเบ็ดจัดเบ็ดสี่บาทนะทุกคนนะ โอ้ จากง่วงๆไปตื่นเลยนะครับโอ้ยห้าร้อยยี่สิบเอาแล้ว ขนมปังอุ้ยแต่ได้สิบยังไงเพื่อนขนมปังลงไหมช่วงที่สามมา ขนมปังยังไงโอ้ เอ้ยพันห้าตอนเนี้ย ตอนนี้มีพันห้าแล้ว โอ้ โอเคจบนี้เลิกเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเสียเลิกเสียยามกันไปนะครับ โอเคนอนหลับแล้ว <laughs> ไปดูซีรีส์ต่อดีกว่านะครับอ่ะจบนี้ผมก็จะพอละ
Okay.
โอ้ เดี๋ยว <laughs> ว่านึกถึงสูตรเมื่อกี้อ่ะพันสี่เก้าสิบสามนะครับ โอ้ยว่าพูดจิ๋วช่วยชีวิตนะ โอ้ กับสูตรเมื่อกี้อย่าไปหาทำอีกนะครับผม <laughs> ไม่ไหว แต่ความจริงผมก็เป็นคนที่ไม่ไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคนะครับก็อาศัยเล่นช่วง bonus time บ้างหรือว่า แต่ผมก็ไม่ค่อยทันหรอกนะ bonus time อ่ะเอออาศัยช่วงว่างหรืออะไรอย่างนี้นะครับ นะ แต่แต่ผมเชื่ออย่างคือดวงคำว่าดวงสมพงษ์หรือว่าอะไรอ่ะกับเกมที่เราเล่นหรือว่า เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะบางคนอาจจะใช้ได้บางคนก็อาจจะใช้ไม่ได้อย่างนี้นะครับ หรือว่าการเล่นอ่ะผมไม่ไม่เล่นไอ้มาเก๊าเลยนะ <laughs> ไปเล่นทีไรผมเสียตลอดผมไม่เคยมีดวงกับเกมนี้นะ อ่ะถือว่าวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้รอบนี้พอดีกว่านะครับนอนหลับฝันดีละ <laughs> โอ้ยตกใจหมดเลยนะเมื่อกี้อ่ะสำหรับใครนะครับเข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Bonus Time นะก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นคอมเมนต์แรกก็แล้วกันนะครับ สำหรับรอบนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ